สวัสดีครับ ผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมอยู่ที่เมืองบวนมาถวตนะฮะก็เมืองบวนมาถวตนี่ก็เป็นเมืองหลวงหลักของจังหวัดดักลักครับ ซึ่งตั้งอยู่ในประเทศ Vietnam นะฮะก็สำหรับบรรยากาศบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับ ก็คือจุดของ The Village Ede and Chief นะครับ ก็จะเป็นจุดของ สถาปัตยกรรมบ้านไม้ค้ำถ่อของบรรดาชนชาติพันธุ์เอเด้นะฮะซึ่งอาศัยอยู่ทางตอนกลางของประเทศ Vietnam นะเพราะว่า เมืองบวนมาถวตเนี่ยก็อยู่ทางตอนกลางค่อนไปทางตอนใต้ของประเทศ Vietnam นะแล้วก็จะอยู่ห่างจากนครโฮจิมินห์เนี่ยประมาณ 8 ชั่วโมงนะครับเนี่ยครับด้านหน้าก็จะมีเขียนทั้งภาษา Vietnam แล้วก็ภาษาอังกฤษครับภาษาอังกฤษด้านล่างก็เขียนว่า The Village Ede and Chief นะฮะก็จะนำเสนอพวกสถาปัตยกรรมบ้านไม้ค้ำถ่อที่บรรดาชนชาติพันธุ์เอเด้เนี่ยได้ปลูกสร้างเอาไว้นะฮะแล้วก็จะ เสนอวิถีชีวิตของพวกเขานะครับ ก็เกี่ยวกับส่วนใหญ่จะเป็นที่อยู่อาศัยนะครับเนี่ยตรงนี้นี่ก็ จะมีเขียนนะครับเป็นป้ายนะมีป้ายเขียนว่า cuisine นี่ก็พวกอาหารนะครับ coffee กาแฟนะครับ แล้วก็ Space of Gung Culture นะครับเรียนรู้พื้นที่เรียนรู้เกี่ยวกับพวกวัฒนธรรมนะครับ จุดทางเข้าด้านหน้านี่จะอยู่ตรงด้านนี้นะฮะตอนนี้ที่ผมมาถ่ายคลิปนี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงเย็นครับ เวลาประมาณ 17:30 น.นะฮะเอาครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปชมบรรยากาศด้านภายในของ สถาปัตยกรรมบ้านไม้ค้ำถ่อของชนชาติพันธุ์เอเด้นะครับ นี่ก็จะเป็นจุดบริเวณทางเข้าด้านภายในนะครับ เข้ามานี่ก็จะเจอพวกเกี่ยวกับงาน ไม้แกะสลักนะครับ ก็จะเป็นงานแกะสลักที่จะ นำเสนอเกี่ยวกับ ภาพของพวกบรรดาชนชาติพันธุ์เอเด้นะฮะที่อาศัยอยู่ในเมืองบวนมาถวตนะครับ ก็ถือว่าเป็นชนเผ่าดั้งเดิมนะครับ ที่มาอาศัยอยู่ทางตอนกลางค่อนไปทางตอนใต้ของประเทศ Vietnam เนี่ยฮะ ก็จะเป็นภาพแกะสลักต่างๆ มากมายนะครับ บางรูปนี่ก็อาจจะไม่ใช่รูปของชนชาติพันธุ์นะครับ ก็อาจจะเป็น รูปปั้นแกะสลักหรือว่าภาพพวกเกี่ยวกับวิวัฒนาการของมนุษย์นะฮะ นี่รู้สึกว่าจะเป็นรูปไก่นะเพราะว่า จะมีเดือยมีปากนะครับ แล้วก็ตรงนี้นี่รู้สึกว่าจะเป็นรูปปั้นลิง แล้วก็ด้านนี้นี่ก็จะเป็นจุด ไว้สำหรับนั่งนะครับสำหรับผู้คนที่มาด้านภายในนะฮะ เนี่ยก็จะมีการสร้างครับ เป็นลักษณะคล้ายๆกระท่อม แล้วก็มี เป็นเก้าอี้นั่งเล็กๆนะฮะ แล้วก็จุดด้านนี้นี่ก็จะให้บริการพวกกาแฟนะครับ เครื่องดื่มที่จะขายอยู่ภายใน สถาปัตยกรรมไม้ค้ำถ่อของชนชาติพันธุ์เอเด้นะครับ เนี่ยก็มีเมนูกาแฟมากมายนะครับ เพราะว่าที่ บวนมาทวดนี่ก็เป็นเมืองแห่งกาแฟนะครับ Xin chào Xin chào เนี่ยร้านกาแฟครับ coffee shop เนี่ยร้านกาแฟก็เมืองนี้ก็เป็นเมืองแห่งกาแฟนะครับ สำหรับเมืองบวนมาทวดนะฮะ ก็มีกาแฟหลากหลายเมนูนะครับสามารถสั่งกันได้นะฮะ ตรงนี้นี่ก็จะเป็นพวก รูปปั้นภาพไม้แกะสลักนะครับเนี่ยก็จะเป็นรูปของ ผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะครับ นะฮะภาพแกะสลักของชนชาติพันธุ์เอเด้นะฮะ ก็ผมดูในข้อมูลมานี่เขาก็ เรียกว่าชนชาติพันธุ์เอเด้นะครับถือว่าเป็น ชนชาติพันธุ์พื้นเมืองนะครับใน Vietnam เนี่ยก็มีชนชาติพันธุ์เยอะไม่แพ้กับในเมืองไทยบ้านเรานะครับก็จะมีหลากหลายเผ่าพันธุ์นะฮะที่อาศัยอยู่ใน Vietnam ทั้งทางตอนเหนือตอนกลางแล้วก็ตอนใต้ของประเทศนะครับ ส่วนตรงนี้นี่ก็ถือว่าเป็นจุดหลักเลยนะครับของ ภายในพื้นที่สถานที่แห่งนี้นะครับเนี่ยเป็นบ้านไม้นะครับทรงคล้ายๆกับพวกกระท่อมนะครับก็เป็นบ้านลักษณะโบราณแล้วก็เป็น บ้านที่อยู่อาศัยของบรรดาชนชาติพันธุ์เอเด้นะครับ ที่อยู่กันมานานแล้วก็อยู่กันมาตั้งแต่สมัยอดีตนะครับทรงบ้านก็จะเป็นแบบนี้นะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีลักษณะยกสูงนะครับเขาจะมีใต้ถุนนะฮะ ก็นึกถึงพวก บ้านตาม ชาติพันธุ์หรือว่าตามชนบทของเมืองไทยบ้านเรานะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านไม้ยกสูงแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านหน้านี่ก็จะมีเป็นรูปปั้นแกะสลักนะครับแล้วก็ตรงนี้นี่จะเป็นรูปปั้นช้างนะฮะ ผมไม่แน่ใจนี่ว่าสามารถขึ้นไปชมบรรยากาศด้านบนได้ป่ะแต่ตรงนี้เนี่ยจะมีบันไดทางขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะ ลองขึ้นดูนะครับ ว่าจะสามารถ เข้าไปชมได้ป่ะอ๋อได้นะครับ เนี่ยเดินขึ้นมาบริเวณด้านบนนะตรงจุดด้านนี้นี่ก็จะเป็นทางไปห้องน้ำนะฮะ นะครับ บ้านของชนชาติพันธุ์เอเด้นะฮะที่อยู่ในเมืองบวนมาทวดนะครับ ตรงนี้นี่ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับ อาวุธแล้วก็เครื่องประดับนะครับความเชื่อของบรรดาชนชาติพันธุ์นะฮะ เนี่ยด้านภายในนะครับ ก็เป็นบ้านไม้นะครับเนี่ย แต่ด้านในนี่ไม่ได้มีการเปิดไฟนะครับวันนี้ นี่เป็นวันธรรมดานะครับ แล้วก็ นักท่องเที่ยวนี่ก็ไม่ค่อยมีนะฮะ บรรยากาศก็เลยมืดนะครับ แต่บ้านเนี่ยลักษณะข้างในนี่ก็ค่อนข้างจะกว้างนะครับ ก็จะมีจุดทำครัวนะครับ แล้วก็พวกบรรดาเครื่องปั้นดินเผาต่างๆนะครับ ก็จะเป็นการนำเสนอวิถีชีวิตนะครับของบรรดา ชนชาติพันธุ์เอเด้นะครับตรงนี้นี่ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับตะกร้านะ ต้องขออภัยนะภาพอาจจะมืดไปหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นพวกบรรดาจุดทำครัว นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นพวกหม้อไหต่างๆครับที่ตั้งอยู่ด้านภายในนะครับ อ๋อด้านนี้ด้านหลังนี่เป็นห้องน้ำนี่ไม่เกี่ยวกับพวกวิถีชีวิตของชนชาติพันธุ์นะฮะ เป็นสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาทีหลังนะครับไว้สำหรับบริการนักท่องเที่ยวนะครับ เนี่ยตรงจุดนี้ก็จะเป็นพื้นที่บริเวณด้านหลังนะครับ แล้วก็จุดด้านหลังนี้ก็จะเป็นพวกแปลงพืชผักสวนครัวเล็กๆนะฮะ เท่าที่ดูมาบรรยากาศก็ดูน่าสนใจดีนะครับสำหรับ บ้านของบรรดาชนชาติพันธุ์เอเด้นะฮะ เดี๋ยวผมจะลงไปยัง จุดด้านล่างนะครับ เนี่ยด้านหลังก็ไม่มีอะไรตรงนี้ก็มีเป็นชิงช้านะฮะ ตรงนี้นี่ก็จะมีเป็นบ้านพักอาศัยของผู้คนด้วยนะครับ อาจจะเป็นของเจ้าของหรือไม่ก็พนักงานด้วยนะฮะ ที่เขาปลูกไว้อยู่ด้านหลัง นะครับลักษณะตัวของ บ้านของชนชาติพันธุ์เอเด้นะฮะ ก็ใต้ถุนนี่ยกสูงนะครับสังเกตนะฮะ ลักษณะบ้านตามความเชื่อของบรรดาชนชาติพันธุ์เอเด้นะครับจะเน้นใต้ถุนสูงไว้ก่อน เดี๋ยวไปชมบรรยากาศตรงจุดนั้นกันต่อนะครับ ยังมีจุดที่ ให้ได้ชมแล้วก็จุดที่น่าสนใจมากมายนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวมาชมบรรยากาศกันเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเดินขึ้นไปเดี๋ยวเดินเข้ามา ดูบรรยากาศตรงด้านภายในนี่นะฮะ เนี่ยครับก็จะมีเป็นรูป ปั้นแกะสลักไม้นะครับเหมือนเดิมนะครับ ผู้ชายนี่ก็จะถืออาวุธผู้หญิงนี่ก็เหมือนกับไปหาของป่าพวกนี้นะฮะ ผู้ชายนี่ก็ตามความเชื่อนี่ก็คงจะเป็นพวกนักรบนะครับผู้หญิงก็อาจจะอยู่กับพวกครัวเรือนเป็นแม่บ้านนะฮะ นี่มีการยก เป็นคล้ายๆกับ ตะกร้าหรือถังน้ำนะครับเนี่ย วิถีชีวิตส่วนใหญ่ก็จะอยู่กันแบบง่ายๆนะสำหรับชนชาติพันธุ์เอเด้นะครับด้านหลังนี่ก็เป็นก้อนหิน ตรงนี้นี่ก็จะเป็นจุด ให้บริการพวกขายของนะครับอาหารเครื่องดื่มนะครับแต่วันนี้นี่เขาปิดนะครับ ก็แทบไม่มีคนนะเพราะว่าเป็นช่วงวันธรรมดานะ ส่วนใหญ่นี่ความคึกคักก็น่าจะอยู่ในช่วงวัน สุดสัปดาห์หรือว่าวันเสาร์อาทิตย์นะครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะที่เราจะเห็นว่าลักษณะของตัวบ้านเนี่ยก็จะมีลักษณะที่ยกสูงขึ้นไปนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเดินวนรอบตรงนี้ก็จะมองเห็นนะว่า ลักษณะของ ตัวบ้านนี่ก็ยกสูงนะครับเป็นบ้านไม้นะฮะ ก็ส่วนใหญ่นี่ก็จะปลูกเป็นกระท่อมนะครับ สถานที่แห่งนี้นี่เข้าชมฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะแต่อาจจะอยู่ห่างจากบริเวณจุดใจกลางเมืองหรือว่าตัวเมืองบวนมาทวดอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ทางมาเนี่ยก็ต้องขึ้นเนินขึ้นเขามานะครับ แต่ด้านบนนี่ก็อากาศดีนะครับแล้วก็จะมีพวก ร้านอาหารร้านกาแฟแล้วก็โฮมสเตย์เนี่ยให้บริการนะฮะ ใครที่มาเมืองบวนมาถวตแล้วก็อยากสัมผัส วิถีชีวิตแบบนี้นี่ก็สามารถมากันได้นะครับ นี่ก็มีชิงช้านะครับ มีเจ้าถิ่นด้วยนะ มีเจ้าถิ่นนะครับประจำ สถาปัตยกรรมบ้านไม้ค้ำถ่อนะครับหนีไปแล้วนะฮะเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นบันไดทางขึ้นนะครับด้านบนเขียนว่า coffee หรือว่าบริการกาแฟครับแต่วันนี้นี่รู้สึกว่าเขาจะปิดนะครับ เนี่ยลักษณะบ้านของบรรดา ชนชาติพันธุ์เอเด้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดด้านหน้านะครับจากจุดที่ผมถ่ายเมื่อสักครู่นะครับเป็นจุด ขายพวกอาหารและเครื่องดื่มนะครับ เนี่ยบรรยากาศก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคเลยทีเดียวนะครับ เข้าชมฟรีนะครับแล้วก็มาชม สถาปัตยกรรมของบรรดาชนชาติพันธุ์เอเด้ครับที่อยู่ใน เมืองบวนมาทวดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด พื้นที่บริเวณด้านหน้านะครับ เนี่ยด้านหน้าที่ผมถ่ายคลิปมานะฮะ เข้าชมกันได้ฟรีนะครับสถานที่แห่งนี้นี่ปิดช่วงเวลามืดค่ำเลยนะครับ ปิดเวลาประมาณ 21 นาฬิกาหรือว่า 3 ทุ่มนะฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศในช่วงเย็นนะครับ รอบๆนี้ก็จะมีพวกร้านกาแฟแล้วก็ พวกโฮมสเตย์ร้านอาหารนะครับแล้วก็บ้านเรือนของผู้คนอยู่นะครับ แม้ว่าจะไม่ได้อยู่บริเวณจุดของใจกลางเมืองนะครับ เอาครับสำหรับคลิปบรรยากาศของบ้านไม้สถาปัตยกรรม ของชนชาติพันธุ์เอเด้ครับซึ่งตั้งอยู่ในเมืองบวนมาทวดของประเทศ Vietnam ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ